เสียงโขลกน้ำพริกนี้ คล้ายเสียงของเยาวชนชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง ส่งสัญญาณสู่โลกภายนอก
ที่พม่าเขาบอกว่าเขาเชื่อ มันจะทำให้พริกมาเผ็ด มาเผ็ดมาเพิ่มความเผ็ดอะไรประมาณนี้
น้ำพริกตาดำ ใจไม่ดำ ผลผลิตตลับเล็กๆนี้ เป็นดังตัวแทนวิถีชีวิตภูมิปัญญา และวัฒนธรรมของคนปกากยอบ้านแม่ปอคี อยู่อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก
เวลาเราพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจที่นี่เราตั้งอยู่บนหลักว่า เรา เอาเรื่องของความรู้หนึ่งนะ สองทรัพยากร จากชุมชนเป็นที่ตั้ง แล้วเราเอาความรู้ และทรัพยากรจากที่อื่นเป็นตัวเสริม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวิชาญพัฒนาไพรวัน นักวิชาการชาวปกากยอ ที่สอนหนังสือเล่นดนตรี พร้อมกับมีส่วนร่วมขับเคลื่อน คลี่คลายปัญหาของคนชาติพันธุ์ชนเผ่า
คนที่นี่ยังมีการรักษาระบบวิธีคิดที่นำไปสู่ วิธีการผลิตที่ยังเชื่อม จิตวิญญาณ กับการบริโภคที่สมดุลอยู่ร่วมกัน โอเคแล้วเราบังเอิญนิดหน่อยเนาะ
น้ำพริกตาดำเป็นเพียงส่วนเสี้ยวหนึ่ง เหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นขึ้นมา โดยมีฐานรากเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตที่ซับซ้อนของคนปกากยอ
พริกที่นี่เป็นพริกอินทรีย์นะครับไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ยานะครับผม เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยคุยกันว่ามันจะต้องยกระดับจากพริกสด เป็นพริกแปรรูป
ทำไร่หมุนเวียนปลูกพืชผักหลายชนิด รวมทั้งปลูกพริกรอบๆไร่ข้าว การปลูกแบบผสมผสานทำให้ไม่มีแมลงรบกวน เติบโตตามธรรมชาติไม่ใช้ปุ๋ยใช้ยา หลังฤดูกาลเกี่ยวข้าวก็เก็บพริก ส่งขายทั้งพริกสด พริกแห้ง แต่ราคาพริกไม่แน่นอน การทำแปรรูปตอบโจทย์เศรษฐกิจชุมชน ที่สำคัญ พริกอินทรีย์จะช่วยบอกเล่าเรื่องราวภูมิปัญญาด้านอาหาร และการทำไร่หมุนเวียน
เราไม่เริ่มต้นจากปัญหานะทั้งๆที่ในชุมชนมันมีปัญหา ผมเข้ามาช่วงแรกๆเนี่ย ก็เกิดปัญหาของ ระหว่างเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลเรื่องทรัพยากรป่าไม้กับชุมชน นะครับในการเรื่องทำไร่หมุนเวียนแต่เจ้าหน้าที่เข้ามาเพราะว่ามองว่าสิ่งวิถีของชุมชนทำอยู่เนี่ยโดยเฉพาะไร่หมุนเวียนมันผิดกฎหมายป่าผมเข้ามาปุ๊บผมก็พยายามไปเจรจา แล้วก็นำเสนอแผนว่าชุมชนกำลังจะทำอะไรเยาวชนกำลังจะลุกขึ้นมาทำอะไร แล้วก็เราก็เริ่มโปรเจกต์ที่เราใช้ว่าแม่ปะคีมีดีเนาะทรัพยากรธรรมชาติดีน้ำดีอากาศดีวิวดีที่สำคัญคือเรามีภูมิปัญญาในเรื่องของการผลิตที่นี่โดยเฉพาะเรื่องของไร่หมุนเวียนก็ยังมีดีนะครับผม
นอกจากพริกกะเหรี่ยงที่อร่อยหอมเผ็ดมีชื่อเสียงไปทั่ว ผลผลิตจากไร่หมุนเวียนที่เป็นเครื่องเทศสำคัญของคนปกากยอ คือพืชเครื่องเทศหอมพิเศษชนิดหนึ่ง ห่อวอ บ้างก็เรียกเนาะก่อวอ หรือผักอีหลิน
ทั้งต้ม แกง ผัด หุงอะไรได้ได้ได้หมดครับ เราเพิ่มกลิ่นเราเพิ่มรสชาติ เราเพิ่มอรรถรสเป็นอยู่ในชีวิตจิตใจ หรือว่าบางคนใส่เข้าไปเป็นเป็นมัดใส่เข้าไปในแกงข้าวเบอะเพื่อมาจิ้มหรือว่าเพิ่มความเผ็ดมาเพิ่ม limit ของความอร่อยแต่ละคนนะครับ
รสชาติดีครับ มีการศึกษาแล้วเอาไปเข้าแลบแล้วก็มัน เขาว่ามันแก้ พิษในตับ
หาพืชหาตะไคร้หาใบมิ้นท์หาใบกะเพราไม่ไม่มีเนี่ยครับนี่แนะนำให้กินอันนี้มันครบทุกรสชาติเลยฮะ
อันนี้อย่างเดียวจบ
ใช่ใช่ครับผม
เออ วิถีบรรพชนภูมิปัญญาความรู้ต่างๆ กลายเป็นต้นทุนเศรษฐกิจที่สำคัญ โดดเด่น และอาจจะเป็นคำตอบให้กับคนหนุ่มคนสาวรุ่นใหม่ ในเรื่องการพึ่งตนเอง ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง
เยาวชนเองก็เริ่มใช้ข้อมูลตรงนี้เป็นเครื่องมือในการต่อรอง ในการอธิบาย ในการสื่อสาร ตรงนี้แหละ มันยิ่งสื่อสารอ่ะมันยิ่งทำให้คนอยากรู้จักเขามากขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยสิ่งที่เยาวชนทำเนี่ยมันมีประโยชน์มันมีความหมายต่ออนาคตชุมชนมันมีความหมายต่อปัจจุบันของชุมชน
สังคมไทยเต็มไปด้วยความแตกต่างที่งดงาม แต่มันโครงการสารคดีร้อยใจเราชุดวาดหวังสร้างความ
คำว่าวัฒน
ความที่เราเป็นนักวิชาการ
เข้าใจและส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในพหุสังคม
กับสังคมที่มีความหลากหลาย ให้งานเชิงวิชาการกับงานของคนที่เป็นเจ้าของเรื่อง มาเจอกันแล้วก็มาถ่ายทอดออกมาเป็นรายการ
ประชากรไทยอันหลากหลายได้รับผลกระทบทั้งเชิงบวกเชิงลบจากการข้ามวัฒนธรรม
แต่ว่าทั้งสิบเจ็ดกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีภาวะ
ผสมกลมกลืนกลืนกลาย
ความถดถอยหรือไม่มีภาวะวิกฤตต่างๆกันนะคะบางกลุ่มก็เหลือคนพูดแค่สามคนห้าคนก็อันนี้ก็วิกฤต
อัตลักษณ์ชาติพันธุ์ควรได้รับการอนุรักษ์สืบสาน
ความหลากหลายคือทุน ทางสังคมและวัฒนธรรมนะครับผมแต่ว่าต้องมีการจัดการที่มันมีความหลากหลายมีทางเลือกมีหลายช่องทางนะครับผม ความต่างเหล่านั้นนะมันมันคือคือความรู้สำหรับผมมันมากกว่าความสวยงามแต่ว่ามันคือคุณค่ามันเป็นต้นทุนทางสังคมเพราะฉะนั้นพอเรามีความแตกต่างกันน่ะวิธีปฏิบัติก็ต้องต่างกันจะใช้วิธีการเดียวกันไม่ได้
ประเทศไทยมีภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาที่พัฒนาจากสังคมพหุวัฒนธรรมตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน
อย่างสมัยแรกๆเนี่ย พวกตัวอักษรที่พบก็จะเห็นว่าใช้ตัวอักษรแบบอินเดีย พอเริ่มมีการเขียนเป็นภาษาตัวเองเนี่ยอันนั้นยิ่งแสดงให้เห็นชัดนะครับ สมัยแรกๆเราก็จะเห็นว่านอกจากจะมีการเขียนด้วยภาษาบาลีสันสกฤตซึ่งอาจจะเป็นภาษากลางในสมัยนั้นๆแล้วเนี่ย ภาษาที่พบว่าใช้ในบริเวณภาคกลางของไทยในปัจจุบันก็จะเป็นภาษา มอญครับส่วนอื่นๆก็มีการใช้ภาษาเขมรโบราณด้วย
ประเทศไทยมีชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆมากกว่า เจ็ดสิบ กลุ่มชาติพันธุ์ภาษา แสดงถึงความหลากหลายของผู้คน ขณะเดียวกันก็มีภาษาที่กำลังวิกฤตเสี่ยงสูญเกือบ ยี่สิบ กลุ่ม หลายกลุ่มกำลังช่วยกันอนุรักษ์
ก็จะมีกลุ่มคนต่างๆที่อยู่ในอาณาเขตของประเทศไทยทั้งที่เป็นคนที่อยู่ดั้งเดิมแล้วก็เป็นคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นะคะภาษาเนี่ยเป็นแหล่งเก็บภูมิปัญญาเก็บความรู้ท้องถิ่นเก็บความรู้ของกลุ่มคนต่างๆผ่านภาษานะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่มีภาษาเขียน
มันตี หลายกลุ่มชาติพันธุ์กำลังเผชิญปัญหาพร้อมๆกับพยายามอนุรักษ์ฟื้นฟู เช่นกลุ่มคนยะกูร
จะโป่งก็เล่าเอ็ม กินข้าวหรือยัง
ยะกูร เป็นภาษาที่เก่าแก่ที่สุดภาษาหนึ่ง มีความใกล้เคียงกับจารึกโบราณเมื่อพันปีก่อน ยังรักษาภาษาโบราณเอาไว้ได้แต่อยู่ในภาวะเสี่ยงใกล้สูญจึงมีความกระตือรือร้นที่จะอนุรักษ์ภาษาของตน
ลิงเรียก นุ้ย สุนัข ชุร ชุร มาอ่านด้วยกัน นิทานเรื่องนี้ชื่อว่า ตู้ฉลาด กุลเป้ง ตัวตู้ จ้องบอลปะต้า แล้วเสือมันร้องว่าอะไรนะ มันร้องว่าไง ชิดเมย
ชาติพันธุ์ยะกูร เสื้อผ้า อาหาร คนยะกูรจะใช้ต้นทุนนี้ขับเคลื่อนชุมชนตนเองต่อไป
ถ้ามีภาษาภาษาคงอยู่เนี่ย สิ่งอื่นๆมันก็จะอยู่ วัฒนธรรมก็อยู่เหมือนกับว่าภาษาและวัฒนธรรมเนี่ยมันจะต้องอยู่กับชุมชน มันไม่ใช่แค่ว่าเป็นแค่คำพูดแต่จริงๆแล้วภาษามันกินได้ มอมไหม
คนอุรักลาโวยที่เกาะลันตา
พอหลังจากสึนามินั้นก็คือที่ดินจะมีคนจับจองหมดเลย พอมีจับจองมีมี มีโฉนดมีโนโซซามีอะไรซึ่งที่เราเคยทำมาหากินนี่เราเคยไปทำร้ายทำหน้าเนี่ย ไม่ได้แหละก็คือเขามีเจ้าของหมดเลยการทำมาหากินไม่ได้เนี่ยก็ทำไม การดำรงชีวิตของเรามันมันมันแย่ลง
ฮะ
ได้พอแก๊งเลย
นั่นพอแก นู้นก็ยังยืนเลย
ภาษาอุรักลาโวยมีรากเหง้าร่วมกับหลายภาษาในภูมิภาคอาเซียน สามารถสื่อสารและสนทนากับนักท่องเที่ยวมาเลเซียอินโดนีเซีย ในภาษามีภูมิปัญญาเรื่องราวคำสอน หากไม่รักษาไว้จะสูญหาย ชาวเลอุรักลาโวยพยายามสืบสานสู่เด็กรุ่นใหม่หลายรูปแบบ รวมทั้งในโรงเรียน
อันนี้เรื่องอะไรเอ่ย ปาจาก สมิยา ปาลู ปาลูลูบานา ไอ้นี่สมิยาบวยอาเยอาเยอุบายปาไนพอได้มาสอนได้มาทำโครงการนี้ค่ะเหมือนรู้สึกว่าอยากให้เด็กเห็นถึงความสำคัญตรงนั้นเพราะเราก็เคยแบบผ่านมาแล้วแบบอยากให้มันเริ่มตั้งแต่เด็ก
คนโซ่ อนุรักษ์ภาษาและองค์ความรู้ผ่านภูมิปัญญาสมุนไพรดูแลสุขภาพ
นี่ตะเนิบกุ้ง ตะเนิบกุ้ง
กออุงอ
เออผลประโยชน์
สมุนไพรแต่ละชนิดเป็นภาษาโซ่ หากไม่ศึกษาภาษา องค์ความรู้ด้านนี้ก็จะสาบสูญไป
เอาเอาหน้ามันให้อีเดือนงอด
ในในตัวไหน ตัวไหนในให้ล่องไป สลาบูดเนี่ยกรังยอดตัวไหนอนาเมนปันสดาโคกเนาะ เออสดาโคก เขาจะเอารากเอาอะไรนี่นะครับเอาไปต้ม เพื่อเป็นยาลด น้ำตาลในเลือดเบาหวานครับนี่ครับซึ่ง
เข้าป่าสำรวจเรียนรู้สมุนไพรโซ่ ขยายพรมแดนความรู้ให้ผู้สนใจ นับว่าเป็นกิจกรรมนวัตกรรมของชาติพันธุ์ที่สำคัญ
เด็กเขาก็จะเกิดความสว่างขึ้นว่าภาษาเราเรียกต้นไม้อย่างนี้มันก็จะฝังอยู่ในตัวของเขาในความคิดของเขา
ภาษาโทนไม่ใช่เกิดมาวันสองวันมันสั่งสมมา ไม่สามารถนับได้เนาะ อย่าให้มันไปจบ อยู่ที่รุ่นของเราเลย
แบบนี้ต้องฉลอง
ก่อนเจ้าเอ๋ยสกิลวิลให้เออตีกรวงไทยสกิลวิลให้ได้ เด้อ ตาเวียตาการอเมนมีมังเลอบืนปราแยงเจอสวยอ่อนหนึ่งใด
คนบีซูมีภาษาพูดแบบเดียวกับคนบีซูในจีน มีเมนูอาหารสุขภาพที่เด่นมากก็คือลาบพริกบีซู กลายเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของชุมชนและระดับจังหวัด
ลาบพริกเนี่ยก็เคยได้รับใบประกาศที่หนึ่งยังมีเลยครับนี่นะ เขาบอกมันเป็นอาหารพื้นบ้านที่เหมือนไทยวะ
คนบีซูอยู่กันเพียงเจ็ดร้อยกว่าคนที่เชียงราย อยู่ท่ามกลางวงล้อมของคนเมืองหรือคนล้านนา ถูกเรียกว่าลัวะ ขณะนี้กำลังเร่งฟื้นฟูวิถีวัฒนธรรมของตน ชาติพันธุ์โย้ย ปรับตัววิถีพหุสังคมสมัยใหม่ ส่งเสริมการเรียนภาษาโย้ยในโรงเรียนเพื่อการเรียนรู้และอนุรักษ์
อ่ะขอคนย้อยคนย้อยอากาศอำนวย ถ้าแทนตัวเองสรรพนามแทนตัวเอง อายครับ อายอ่ะอายนี่คือเป็นลูกชายอ่ะพูดกับแม่อาย อายสิมาโรงเรียนอ่ะนะคะ
สร้างสรรค์สืบสานอัตลักษณ์ เช่นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย การจัดงานเทศกาล และขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเพื่อเศรษฐกิจชุมชน กลุ่มชาติพันธุ์บนภูเขาสูงปรับตัวช้า เพราะความห่างไกล มีความเชื่อแบบจารีต อยู่อย่างโดดเดี่ยวพึ่งตนเองเป็นหลัก บ้านป่ากำจังหวัดน่าน เมื่อรถเข้าถึง ไฟฟ้าเข้าถึง ศาสนาคริสต์ค่อยๆมาแทนที่ศาสนาดั้งเดิม ที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ วิถีชีวิตและอาคารบ้านเรือนก็เปลี่ยนไป ทรัพยากรในธรรมชาติไม้ไผ่หญ้าคาที่มาจากกระบวนการทำไร่หมุนเวียนมีขีดจำกัดจากนโยบายรัฐ และแรงงานหายากกว่าสมัยก่อน ความเปลี่ยนแปลงนี้มีรูปแบบคล้ายๆกันในหลายชุมชนของไทย ในโลกยุคใหม่ที่กำลังปรับตัว
ขับงานินมคเมน ขับครั้งไหมขับงาน มันขอไม่สามารถอธิบายได้
อ๋อ มันเป็นยังไง
ก็ อะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิด
อื
ถึงแม้ว่าเราจะห่วงหรือว่าไม่ห่วง
ม
ปัญหารวมๆของพี่น้องชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงนะมายาคติว่าด้วยเรื่องของความเป็นอื่นที่ยังไม่ใช่ คน ดั้งเดิมในแผ่นดินนี้เป็นคนต่างด้าวต่างแดนเป็นแค่ผู้อาศัย เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศมันเป็นมายาคติที่เป็นมรดกตกทอดของยุคสงครามเย็น ความมั่นคงของชาติทุกวันเนี่ยมันเป็นภัยความมั่นคงร่วมมันไม่ใช่เป็นความภัยความมั่นคงของชาติใดชาติหนึ่งที่จะต้องร่วมกันเพราะฉะนั้นจะต้องอาศัยความรู้ที่มีความหลากหลายภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยสำคัญมากต่อการการรักษาความมั่นคงของชาติความมั่นคงของโลก ความมั่นคงของชาติทุกวันเนี่ยเขาคิดถึงความมั่นคงของชาติที่เป็นมนุษยชาติและโลกด้วยซ้ำไป นโยบายการจัดการทรัพยากรเป็นวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ธรรมชาติ กับคนมันอยู่ด้วยกัน
ปัญหาร่วมของหลายชาติพันธุ์ก็คือปัญหาเรื่องที่ดินและโอกาสในการดำรงชีวิตที่เป็นทางเลือกของตน
หมู่บ้านเราไม่ควรจะตกอยู่ในสภาวะอุทยานเพราะอุทยานแล้วมันมันจะไม่มีคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับธรรมชาติตรงนั้นมันจะถูกตัดโดยกฎหมายที่เข้มงวดกว่า หนึ่งเราต้องค้านอุทยานไม่ให้มันประกาศทับสอง เราต้องขออยู่ในป่าสงวนต่อเพื่อที่จะมีกฎหมายอย่างเช่นป่าชุมชน กฎหมายเขตวัฒนธรรมพิเศษ กฎหมายพื้นที่ส่งเสริมวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงหรือขอพรบฉบับใหม่มาคุ้มครองวิถีชีวิตแล้วก็มาหาทางออกให้เรากฎหมายอุทยานควรจะเข้าใจหรือหน่วยงานรัฐควรจะเข้าใจและยุคนี้ ควรจะเข้าใจการจัดการป่าแบบมีชุมชนแล้วก็ มีทรัพยากรที่ไปด้วยกันนะครับ กี่ปีแล้วอ่ะสามสิบปีแล้วอ่ะใช่ไหมครับจนผมผมงอกตามพ่อหมดแล้วเนี่ย แว่นตาต้องใส่แล้ว ฟันก็หลอแล้วเนี่ยก็ เรื่องนี้ก็เหมือนกับจะยากขึ้น
เล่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 เล่ เล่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  เอาเปอออกอปเกอตอกอ เปออทีปเกอตอที เปออเดปเกอตอเล เปออยาปเกอตอกวี
ผมคิดว่ามันจะเป็นความสำคัญที่จะเป็นการก้าวต่อไปที่จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่ความขัดแย้งอื่นๆไว้ครับ เกิดการยอมรับทั้งด้านนโยบาย แล้วในวิถีชีวิตในการอยู่ร่วมกับชุมชนรอบข้าง ยอมรับในความเป็นศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ในความแตกต่าง
เราอยู่กับป่าเรารักษาป่า เราดื่มน้ำเรารักษาน้ำ เรากินเขียดเราดูแลผา เรากินปลารักษาลำห้วย
จริงๆแล้วที่ชุมชนอยู่ได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราอยู่กันเป็นแบบเครือข่ายแล้วก็มีชุมชนรอบๆที่เป็นเครือข่ายที่ทำด้วยกันด้วยเนาะจากองค์กรต่างๆจากที่อื่นหลายๆที่คือหนูคิดว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐหรือว่าป่าไม้อะไรต่างๆสามารถที่เราจะอยู่ร่วมกันได้
เราอะสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้ป่าดูแลเราเราดูแลป่าส่วนรุ่นเราเราก็เป็นรุ่นที่ค่อยเก็บเอาข้อมูลนี้ให้เด็กรุ่นใหม่ศึกษาต่อแล้วก็ให้เด็กรุ่นใหม่ทำความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นค่ะ
เราถูกดูแลปกป้องในขณะเดียวกันเราก็ต้องเป็นผู้หล่อเลี้ยงผู้ดูแลผู้ปกป้องเช่นกันมันอยู่ด้วยกันผ่านภูมิปัญญาผ่านความเชื่อผ่านศรัทธาผ่านวิธีปฏิบัติผ่านพิธีกรรมเหล่านี้ที่มันที่มันไม่ได้แยกดินออกจากน้ำไม่ได้แยกน้ำออกจากป่าไม่ได้แยกป่าออกจากฟ้าไม่ได้แยกพระอาทิตย์ออกจากดวงจันทร์ไม่ได้แยกดวงจันทร์ออกจากดวงดาวแต่ทุกอย่างสัมพันธ์และไม่ได้แยกคนออกจากป่าด้วยไม่ได้แยกป่าออกจากคนด้วย แต่ทุกวันนี้เราเอาคนออกจากป่า แต่เชื่อไหมว่าคุณเอาคนออกจากป่าได้แต่คุณเอาป่าออกจากใจคนไม่ได้หรอกครับ
สารคดีชุดวาดหวัง หวังเป็นสะพานเชื่อมความเข้าใจสู่สาธารณะ มีภาพฝันร่วมกันว่า จะก้าวสู่สังคมพหุสังคมพหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน
เรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เกิดขึ้นข้ามคืนค่ะ ต้องทำงานร่วมกัน แล้วก็มันก็ส่วนหนึ่งก็จากข้างล่างขึ้นบน อีกส่วนหนึ่งเนี่ยทำงานกับชุมชนแล้วมีความหวัง เห็นวิถีชีวิตแบบนี้เราคิดว่ามันเป็นความหวังทั้งกับตัวเขาเองแล้วกับสังคมใหญ่ด้วยค่ะ
อันนี้เป็นโอกาสทางการพัฒนาของพี่น้องชาติพันธุ์บนพื้นสูงเองและผมคิดว่าอันนี้เป็นโอกาสของสังคมไทยนะครับผม ที่จะ เกิดความรู้ใหม่ๆในการจัดการความแตกต่างหลากหลายได้อย่างเรียนรู้เคารพและยอมรับ